เกียรติเพชรมวยไทยโดยป๋าชุนและพี่เดีย ขอขอบคุณมวยสด ดอท คอม ขอขอบคุณ Prime ที วี และอุปกรณ์มวย Prime ที่สนับสนุนนักมวยในค่ำคืนนี้ค่ะ
เอาละครับมาครับ คู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดนะครับอย่าลืมครับถ้าต้องการชมมวยมันๆทั้งหกคู่ครับเรียนเชิญเลยครับที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวัด
เดี๋ยวในวันจันทร์และก็ในวันพุธหน้าเดี๋ยวเราจะแนะนำอีกทีค่ะ ไปดูมวยกันก่อนค่ะ
มาครับจังหวะนี้ครับ สวัสดีคุณกฤษดาครับสวัสดีคุณรัฐอดิกรครับสวัสดีคุณศิลปินเดี่ยวสวัสดีคุณฝูใหม่ครับสวัสดีคุณสำราญครับ แข้งซ้ายเปิดมาก่อนครับอเล็กซิส รถพ่วงเดินเข้าหาครับ นี่ตอนที่ชั่งน้ำหนักนะฮะต่างกันแค่ ศูนย์จุดสอง เองครับ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกครับวิทยาศาสตร์การกีฬาครับการฟื้นฟูกล้ามเนื้อครับใครฟื้นฟูได้ดีกว่าก็อย่างที่เห็นครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ตามสายตานี่อเล็กซิสดูกล้ามใหญ่กว่าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าชาวต่างชาตินะคะ มีวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ เอ่อ ล้ำหน้ากว่าเราอยู่นะคะ เรายังพวกเรายังต้องศึกษาเพิ่มค่ะ ใครนำมาใช้ได้ก่อนก็ได้เปรียบก่อนค่ะ
ใช่ครับ เอาละครับ
เหมือนช่วงเช้านี่ตอนชกเท่ากันนะคะ พอช่าง
รถพ่วงครับแข้งซ้ายครับโอ้แข้งขวาครับรถพ่วงอเล็กซิสหมัดซ้ายลำตัวครับ
แข้งค่ะ แข้งโดนเต็มๆค่ะ ทางด้านรถพ่วง โอ้โห เอาคืนค่ะ ทางด้านอเล็กซิส
มาครับล็อกไว้ก่อนครับกรรมการต้องเขย่าเชือกออกมาครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับโอ้เจอศอกซ้ายครับเอาละครับ
วงใน
แหมครับ ถีบซ้ายกับอเล็กซิสเข่าขวาครับรถพ่วงครับล็อกมาครับวงในครับดึงไว้ครับเข่าขวารถพ่วงดึงไว้เข่าซ้ายครับรถพ่วงดึงไว้ก่อนเข่าขวารถพ่วงครับคำหน้าครับคำหน้าออกมาครับหมดยกพอดี
End of round two.
หน้าสะบัดเลยทีเดียวครับหมัดขวาอเล็กซิสหนักเหลือเกินครับหมัดขวาอเล็กซิสลำตัว
เอาโดนกระจับค่ะเขตห่วงห้าม
เอา โดนกระจับกันครับ
เอาละค่ะ ขอโทษขอโพยกันค่ะ โอ้โห ออกมาจากมุมใหม่ๆนี่ โดนอาวุธกันอีกน้ำกระจายกันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห ย้ำเจาะยางค่ะ อเล็กซิส
มาครับเตะจอขาครับโอ้เจอแข้งซ้ายมาครับเจอทางด้านของอเล็กซิสหมัดขวาอเล็กซิสครับต้องดูว่าทางด้านรถพ่วงจะรถพ่วงจะทำยังไงครับขวาตัดล่างครับอเล็กซิสถีบซ้ายยันไว้ก่อนครับอเล็กซิสรถพ่วงเข้ามาครับแข้งซ้ายดักอเล็กซิสรถพ่วงเข้าไปแหมอเล็กซิสเอาแข้งขวาครับรถพ่วงแหมลูกนี้หลบออกมาครับแบบ footwork ดีครับหมัดหนึ่งสองครับอเล็กซิส ศอกซ้ายอเล็กซิสครับเข้าซ้ายรถพ่วงแข้งขวารถพ่วงหมัดขวารถพ่วงครับดึงมาครับดึงมาเอาหลุดออกมาก่อนครับ
โอ้โหโย้ยเข่าลอยค่ะ ทางด้านของรถพ่วงทำด้วยสวยสวยงามนะคะ โดนนะคะ แต่ไม่จังค่ะ เอาศอกขวาของทางด้านของอเล็ก ซิสค่ะโอ้ยเข่าเข่าจากรถพ่วงเน้นๆเลยค่ะโอ้โหศอกขวาเฉียดไปค่ะทางด้านรถพ่วง แม่เฉียงศอกได้สวยงามนะคะทั้งคู่
เอาละครับ
อาวุธมวยเริ่มดุเดือดมากขึ้นแล้วค่ะ
เอาละครับไม่ใครก็ใครครับโอ้ศอกขวาครับรถพ่วงครับอเล็กซิสจะจับเทลงไปครับแหม เอาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ ขยับเดินหาครับแข้งซ้ายเตะล่างครับถีบซ้ายมาครับอเล็กซิสหมัดขวาอเล็กซิส รถพ่วงว่าอย่างไรรถพ่วงพลิกมารถพ่วงเข่าซ้ายเข่าซ้ายอเล็กซิสเข่าซ้ายรถพ่วง บิดมาก่อนเข่าซ้ายรถพ่วงอเล็กซิสต้องกอดลักหลังไว้ครับ กอดแบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา
โอ้โห มาค่ะรถพ่วงนี่เดินจี้โอ้โห ดักศอกซ้ายได้สวยงามค่ะอเล็กซิสเอาท้องท้องใครบางก่อนท้องใครบางกว่ากันเอา คนหนึ่งนี่โดนหมัดค่ะรถพ่วงคนหนึ่งโดนเข่าค่ะอเล็กซิส
มาครับจังหวะนี้ครับเข่าขวาครับรถพ่วงเข่าซ้ายอเล็กซิสแล้วคาไว้ ช่วงปลายของยกที่สามครับ เอาละครับ โอ้โหแข้งซ้ายสาดมาครับอเล็กซิส หมัดขวาลำตัวอเล็กซิสครับ เข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายรถพ่วง เข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายรถพ่วงครับแม่วงในนี่รถพ่วงได้ไปครับเอาละครับวงนอกนี้อเล็กซิสวงในรถพ่วงครับดูว่าวงนอกกับวงในวงไหนจะเด็ดกว่ากันครับแข้งขวาครับ แม่อเล็กซิสถึงกับถอยกรูดครับแข้งขวาเตะล่างครับรถพ่วงรถพ่วงจะไปรถพ่วงเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายอเล็กซิสตีเข่าซ้ายรถพ่วง แทงเข่าซ้ายรถพ่วง ดึงมาดึงมาแทงเข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายอเล็กซิสเข่าซ้ายรถพ่วง กรรมการแยกออกมาครับเอาแล้วครับแม่ดูผู้ชมหน้าตาลุ้นเหลือเกินครับ โอ้โห ลุยกันครับจังหวะนี้มาครับ ยังไงดีครับเอาเจอพลิกเมียครับพลิกเมียหน้าขมำหมดยกพอดี ลุยกันต่อว่ากันใหม่ครับ แข้งซ้ายสัดไปก่อนครับแข้งขวาคืนครับเข่าซ้ายมา แหลกอาวุธกันเดือดเหลือเกินครับเข่าขวาครับ แม่ครับขวางไว้ก่อนตีเข่าข้ามกำแพงเลยทีเดียวตีเข่าซ้ายครับพลิกมาแล้วตีเข่าซ้ายอีกที ตีเข่าซ้ายครับ แม่ กรรมการต้องแยกออกมาครับจังหวะนี้
โอ้โหกรรมการไปเทียบกับนักมวยนี่ตัวเล็กนิดเดียวเลยค่ะ ไปค่ะโอ้โหทีบทำลายจังหวะไป เอ้าแข้งซ้ายค่ะอเล็กซิส โอ้ขวางอยู่ไหมขวางไม่อยู่ตีข้ามกำแพงเลยค่ะรถพ่วงเอาไม่ค่อยอยากแยกแล้วค่ะอเล็กซิส
เอาละครับ มาครับงานนี้ไม่มีพระกระโดดกำแพงแต่มีเขาก้ามข้ามกำแพงครับแข้งซ้ายเตะล่างครับ ทางด้านของรถพ่วงครับถีบซ้ายมาอเล็กซิสแข้งซ้ายอเล็กซิสหมัดขวารถพ่วงเข้าซ้ายรถพ่วงตีซ้ายมาอเล็กซิสครับกรรมการเข้าไปแยกครับจังหวะนี้ครับ เอาละครับ มาครับร้อยครับร้อยแรงแกงงงเลยทีเดียวครับหมัดขวาครับเข่าซ้ายครับสะดุ้งเลยครับเข่าซ้ายครับรถพ่วงครับ
โอ้
แม่เข่าซ้ายรถพ่วงครับเข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายรถพ่วงครับเข่าซ้ายรถพ่วงแม่อเล็กซิสพยายามจะตีแต่มันตีสีข้างครับมันไม่มีผลครับโอ้โหครับกรรมการแยกออกมา
โอ้โหความเก๋าของวงในนี่ทางด้านรถพ่วงเก๋ากว่านะคะโอ้โหโดนวงในอีกแล้วค่ะอเล็กซิสกอดไว้ก่อนค่ะอเล็กซิส โอ้โหไม่ยอมแยกค่ะอเล็กซิส
ก่อนเอาตัวรอดนะครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินหาครับ สืบเท้าเข้ามาครับโอ้ยหมัดเจอแข้งดักครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับแข้งขวาตามครับแข้งซ้ายคืนหมัดขวาไปเจอแข้งคืนเอ้าแลกอาวุธกันร้อยเหลือเกินจังหวะนี้มาครับล็อกครับวงในเข่าซ้ายเข่าแล้วพยายามเกี่ยวไว้ครับเกี่ยวแบบนี้กรรมการแยกมา
โอ้ โอ้โหแข้งของอเล็กซิสแข้งกับหมัดของอเล็กซิสยังมีความหนักหน่วงรุนแรงอยู่นะคะทางด้านรถพ่วงต้องระวังค่ะอย่าเล้าๆค่ะเกี่ยวไว้ได้ค่ะเอาเอาลงอีกแล้ว นี่ค่ะโอ้โหถูกใจแฟนมวยในสนามอย่างยิ่งค่ะวันนี้นี่อเล็กซิสขนแฟนคลับมาเยอะค่ะ
มาครับ ใช่ครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายไปก่อนครับรถพ่วงครับ เก็บเดินมาครับอเล็กซิสถอยกรูดครับอเล็กซิสถอยกรูด แข้งขวามาครับเจอแข้งซ้ายขึ้นครับอาทีบซ้ายดักไว้ก่อนครับอเล็กซิสรถพ่วงเข้ามาโยนเข่าขวาครับ จังหวะนี้จับล็อกไว้ครับล็อกไว้เข่าขวาครับรถพ่วงเข่าซ้ายอเล็กซิสเข่าขวารถพ่วง มาครับกรรมการแยกก่อนครับ ค้างนานไปกรรมการต้องแยกครับแหมเริ่มเริ่มแยกยากเริ่มยากแยกครับจังหวะนี้ ขยับเดินหาครับเตะล่างครับเจอซ้ายคืนเอาเตะคืนไปเหมือนกัน ขยับเดินหาขยับเดินตามครับเข้ามาแล้ววงในครับตีเข่าแลกกันตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับดึงลงมาครับโอ้ยกรรมการก็แยกไวครับอ่าแยกก่อนครับ
End of round four.
ถีบดักไว้ก่อนครับเล็กซิสครับแหมเกือบยักงายครับทางด้านของรถพ่วงครับแข้งซ้ายมาเจอแข้งขวาคืนครับ
โอ้
โอ้หมัดดักได้สวยครับอเล็กซิส แข้งซ้ายครับ double แข้งครับอเล็กซิสล็อกไว้เข่าซ้ายเข่าซ้ายรถพ่วงเข่าซ้ายรถพ่วงครับแหมอเล็กซิสพยายามตีเข่าเหมือนกันครับ โอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหแต่เข่ารถพ่วงนี่เข้าท้องเน้นๆเลยนะคะแม่เข่าทะลวงไส้ค่ะโอ้ แข้งขวาโอ้โดนหมัดอเล็กซิสค่ะน้ำกระจายค่ะทางด้านรถพ่วง
เอาละครับ ว่ากันใหม่ครับเดินเข้าหาครับ ทางนั้นของแข้งซ้ายไปครับเจอแข้งซ้ายคือตามด้วยแข้งขวาครับ เข่าซ้ายครับรถพ่วงครับเข่าซ้ายรถพ่วงโอ้ยหมัดขวาอเล็กซิส จังหวะนี้ครับ แข้งซ้ายอเล็กซิสครับ ล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้ตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายคืน ดึงมาดึงมาเอากรรมการแยกก่อนครับ
อย่าเดินเพลินอย่าเหลาลาวนะคะอย่างที่บอกค่ะหมัดแล้วก็แข้งของอเล็กซิสยังมีผลนะคะนี่ค่ะอเล็กซิสขอแตะนวมแล้วค่ะอย่าเพิ่งแตะค่ะยังเหลืออีกสองนาที
นะครับรถพ่วงยังไม่ยอมครับถีบดักไว้ก่อนครับอเล็กซิส รถพ่วงเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายเตะล่างแล้วถีบครับอเล็กซิสครับ รถพ่วงเดินหาครับแข้งซ้ายมาอเล็กซิสเจอแข้งขวารถพ่วงครับเข่าซ้ายรถพ่วง เอาครับเกี่ยวไว้เลยครับเข่าซ้ายรถพ่วงครับโอ้โหเข่าซ้ายรถพ่วงอีกแล้วครับ แม่กรรมการแยกก่อนครับ
เอาละค่ะพี่
Versus fighter from Nepal and the winner is Red Corner Alexis from France. ก็แสดงความยินดีครับกับทางด้านของอเล็กซิสจากฝ